สวัสดีค่ะทุกคนมีใครกำลังมองหาบ้านโคราชกันบ้างเอ่ย ตอนนี้นะคะหญิงก็อยู่บนทำเลโซนจอหอบึงทับช้างนั่นเองค่ะ เป็นอีกหนึ่งย่านที่น่าสนใจมากๆเลย เนื่องจากการเดินทางเนี่ยเรียกได้ว่าสะดวกที่สุดเลยค่ะ เพราะว่ามีถนนเส้นหลักตัดผ่านถึง สอง เส้น ไม่ห่างจากตัวเมืองมากนักค่ะ แล้วก็การเดินทางเชื่อมต่อไปต่างจังหวัดเนี่ยเรียกได้ว่าทั้งสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ จะมีโครงการไหนบ้างตามไปดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โครงการแรกแล้วนะคะ โครงการโฮมบูทีคนั่นเองค่ะ สวยมากๆเลย ซึ่งโครงการนี้เนี่ยตั้งอยู่ห่างจากถนนเส้นหลักเพียงแค่ สามร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นไม่ไกลเลยค่ะ ใกล้มากๆเลย ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดแปดสี่ ล้านบาทเท่านั้นค่ะ บรรยากาศโครงการเนี่ยค่อนข้างจะมีความเป็นส่วนตัว เงียบสงบเข้ามาเนี่ยจะเห็นได้เลยนะคะ ว่าโครงการเนี่ยแบ่งเป็น สอง ฝั่งมีทั้งบ้านชั้นเดียวแล้วก็บ้าน สอง ชั้น โครงการเนี่ยก็มีสวนสาธารณะแล้วก็กล้องวงจรปิดทั้งรปภป้อมยามเรียกได้ว่าปลอดภัยหายห่วงแน่นอนค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็เสร็จแล้วกับโครงการแรกเดี๋ยวเราไปโครงการต่อไปกันค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โครงการที่สองนะคะ โครงการ The Icon ตอนนี้ก็คือเข้าโครงการไม่ได้จะต้อง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ก็คือถ้าเกิดรถที่ไม่มีคีย์การ์ดไม่มีสติกเกอร์จะต้องแลกบัตรก่อนเข้าชมโครงการค่ะ ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โครงการที่ สอง แล้วนะคะ โครงการ The Icon ห้า สุรนารายณ์นั่นเองค่ะ ที่นี่นะคะอยู่ห่างจากถนนเส้นหลักเพียงแค่ สี่ร้อย เมตรเท่านั้น เอาจริงๆก็คืออยู่เยื้องๆกับโครงการเมื่อกี้ที่หญิงได้พาไปดูนั่นเองค่ะ และตอนนี้เนี่ยหญิงก็อยู่กันที่ส่วนกลางของโครงการนะคะ สวยมากๆเลย ราคาโครงการนี้นะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดสามเก้า ล้านบาทเท่านั้นค่ะ โครงการเนี่ยมีทั้งบ้านชั้นเดียวแล้วก็บ้าน สอง ชั้นให้เลือกเยอะมากๆเลยค่ะ อีกทั้งส่วนกลางมีทั้ง sport club ฟิตเนสสระว่ายน้ำสวนสาธารณะก็คือใหญ่มากๆ ใครที่ชอบความเป็นสังคม แต่ว่ายังชอบความสงบแล้วก็ความเป็นธรรมชาติเนี่ยต้องลองมาดูโครงการนี้เลยค่ะ ก็จบไปแล้วที่เรียบร้อยนะคะสำหรับบ้านบ้านไกด์โซนจอหอบึงทับช้างกับ สอง โครงการที่เราได้พาไปชมค่ะ มีให้เลือกหลายแบบมากเลยค่ะ ทั้งบ้านชั้นเดียวบ้าน สอง ชั้น และอีกอย่างก็คือเดินทางง่ายด้วยค่ะ ไม่ไกลจากถนนเส้นหลักเลย ใครที่ชอบโครงการไหนเนี่ยก็สามารถเข้าชมโครงการได้เลยนะคะ จริง ๆ แล้วโซนนี้นะคะ ก็ยังมีโครงการอื่นอีกไม่ว่าจะเป็น The Best สอง The Garden Villa แต่ว่าโครงการก็ได้หมดไปแล้วที่เรียบร้อยค่ะ แล้ววันนี้หญิงและบ้านบ้านเนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อน รอบหน้าจะพาไปไกด์ที่โซนไหนทำเลไหนอีกอย่าลืมติดตามชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ